น้าเบียร์ไปแปดสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงของน้าเบียร์พาแดกไอสัตว์พูดคำหยาบขออภัยน้าเบียร์พาแดก
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกธรรมดาได้เอียแดกดิ เด็ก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 
ไก่ ไก่โต้ง ไก่บ้าน ตีแพ้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมึงอย่าดราม่ากันนะ
ออกตัวก่อนเลย
นี่ ดูวิธีการใส่ อันนี้คือ
มีอะไรครับสมสมมีอะไรบ้าง
ตะไคร้
แต่ใครเป็นหลักนะ
ตะไคร้เป็นหลักรองพื้นกันไก่ติดพื้น แล้วก็
อ๋อ
นี่เลยนะ น้ำปลาตาหน่อไม้กูบอกเลยยี่สิบกว่าปีเนี่ย จริงๆหมักมายี่สิบกว่าปีหนึ่งขวดไก่หนึ่งตัว
ขวดเนี้ย
นี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับเลย
อ๋อใส่ไป
ฮะหนึ่งขวดจบแค่นี้พอไก่หนึ่งตัว แค่นั้น
อ่า มือแดงนะกูดิแดงน้ำปลาหรือแดงอะไรวะ
แดงแดงแดงความร้อน นี่เราจะทำการสวอปปามาแล้วนะทุกคน ดูดิเป็นไง
เออระวังมือจ้ะ
ไก่มันเป็นไก่เหนียว ต้องเข้าใจด้วย นี่เป็นไงโอ้ย
ดีให้ตายก็
สับอะ
ครับ
แค่นั้น
อันนี้เป็นชิ้นแรกนะ ไก่ต้มน้ำปลา
จำมันหรอ
ไม่เค็ม
นั้นมีความสุข
ไม่เค็ม แต่ว่ามันสุก แต่ว่ามันไม่เค็ม อือหือ
มีอะไรให้เพื่อนกินก่อนนะ
อืมครับเลย มันไม่เค็ม มันต้องมีน้ำจิ้มบอกแล้ว
ไงสอง
มันไม่เค็มหรอก
เฮ้ยไม่เค็มว่ะ
มันไม่เค็มบอกแล้วมันไม่เค็ม
รู้สึก
ไงไม่เค็ม